โอเคครับเพื่อนๆก่อนอื่นก็สวัสดีเพื่อนๆทุกคนก่อนเลยนะครับวันนี้ไปย่ำนาผมละเดี๋ยวพรุ่งนี้จะไปลูบไปย่ำล้วงที่2นะฮะจะได้เละๆ ดูรถก่อนมีรถเปล่าเดี๋ยวนี้เอาไอ้โก้งไปนะฮะไม่ได้ขับเทรลเลอร์ไป โอ้สายพานหลุดลูกกิ่งไปอีกแล้ว <laughs> ไปเดี๋ยวเอาไว้ ก็เดี๋ยวจะถึงถนนใหญ่แล้วนะฮะแล้วก็ขับไปอีกหน่อยเดียวก็ถึงนาผมแล้ว เดี๋ยวรถออกมาลงข้าวนะครับ โอเคครับเพื่อนถึงถนนใหญ่แล้วนะฮะ โอ้ยโคตรแรง ค่อนข้างอันตรายผมไม่ค่อยอยากจะขับ มาเท่าไหร่อ่ะเพื่อนๆมันรถมันเยอะนี่ยังน้อยนะเนี่ย ผมชอบเอาขึ้น10 ล้อมาผมรู้สึกว่าปลอดภัยกว่า <laughs> ไปครับเดี๋ยวก็ถึงนาแล้ว ก็โอเคนะครับเพื่อนตอนนี้ผมก็เดินทางมาถึงนาผมที่เรียบร้อยแล้วนู่น อยู่นู่น2 อัน อันนี้นาลุงเวียนนะครับ ท่อที่หักทำมาใหม่แล้วนะ ล็อกเลยผมอะ นี่สวมเข้าไปเลยเอายาวเก่าหน่อยเสียงเงียบขึ้นหน่อยดังแน่นๆทุ้มๆหน่อย คุณผู้ชม นี่อย่างจ้าบเลยครับ <laughs> ดู แล้วก็ มีคนถามบอกว่าพี่เป็น เกียร์กลางยังไงไม่ยากเลยครับ ง่ายๆเสียตังค์หลักไม่กี่บาทเนี่ยซื้อแค่คันเกียร์มานะครับ แล้วก็ ถอด อันนั้นออกเดี๋ยวผมต้องยังไม่ได้เกียร์ออก ก็มันเป็นคลัตช์คู่ใช่ไหมเราก็ดึงข้างนี้ปกติ ผ่าเนี่ยเราแค่ต้องผ่าช่องตรงนี้เองครับเนี่ย แก๊สผ่า เป็นช่องเกียร์เหมือนให้เหมือนเกียร์กลางอะ หาแบบมาวัดเดี๋ยวผมจะทำใหม่เดี๋ยวผมจะใช้เป็นเลสผมจะตัดนี้ออกเดี๋ยวไปตัดข้างนอกเอาอันนี้มันไม่ค่อยดีเท่าไหร่ แต่คือใช้งานได้แหละ แล้วก็มันจะติดพวกเนี่ยหูข้างตรงเนี้ยเนี่ยมันจะมีอยู่อะพวกขาเก่าเรา เอาไฟตัดออกให้หมดเลยให้มันโล่งๆเนี่ยเวลาคันเกียร์เราโยกไปโยกมาจะได้ไม่โดน แค่นี้แหละทำเองได้ง่ายๆโคตรง่ายเลย ประมาณนี้ครับ โอ้โห จะดังแน่นๆหน่อยตึ๊บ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  ไปครับเพื่อน นะลงง่าย มีแหนบอ่อนครับติดพื้นเลยพออย่างเงี้ย แล้วก็ยาวด้วยขึ้นง่ายลงง่ายปลอดภัยครับวิ่งนิ่ม สาลี่นะ อ่ะใส่ขุดแป๊บนึง ไปครับเพื่อนๆเราค่อยๆเดินไปนะอันนี้สะเทือนนะครับ สบายใจฮะทำนาอยู่บ้านเนาะ งี้แหละ ว่างจากหมดงานเกี่ยวก็ทำนาลงนาตัวเองต่อเลย ไม่ได้รับจ้างใครนะครับ เมื่อก่อนเคยไปกับพวกช่างตีแต่ว่าไม่เอาผมไม่ได้วิ่งรับจ้างเป็นอาชีพ เน้นทำของตัวเองเนาะ เนี่ย แล้วก็สมัยนี้นะเพื่อนนะ ใครทำไร่ทำนาอย่าไปอายนะมันคนละยุคคนสมัยแล้วไม่ใช่รุ่นปู่รุ่นย่าตายายเราที่ว่าเมื่อก่อน ชาวนาเขาอาจจะมองดูว่าโอ้ ต่ำต้อยด้อยค่ากับเขานะโอ้มันต้องคนเมื่อก่อนเขาจะฮิตไอ้พวกระบบข้าราชการใครเป็นข้าราชการก็จะดีหน่อยอะไรเงี้ย แต่ก็ อย่างว่าครับทุกอาชีพเพื่อนๆสำคัญหมด มันไม่มีอาชีพไหนไม่สำคัญอะแล้วไม่มีอาชีพไหนสูงค่าต่ำค่ากว่ากันนะ ผมว่ามันอยู่ที่ จิตใจนะ คนจะสูงกว่ากันมันอยู่ที่ หัวใจนี่แหละ ความคิดยังไงอะไรยังไงนี่ มีนาของตัวเองทำมาจงภูมิใจนะครับเพื่อนๆสมัยเนี้ย จริงๆ เราไม่ต้องไป แต่ก็อาชีพทำนาก็เหมาะกับคนที่แบบ พูดก่อนนะคือคนไม่ได้หวังรวยล้นไม่ได้อยากจะหรูหราอะไรแค่ คนชอบแบบ อยู่บ้านไม่อยากไปไหนอยากเป็นนายตัวเองมีอิสระให้ตัวเอง ประมาณเนี้ยแต่ก็ ไม่เหมาะกับคนที่จะแบบ อยากจะถีบตัวเอง <laughs> ให้สูงขึ้นไปจากจุดที่อยู่อะเพราะว่า ก็พออยู่ได้อะไม่หวือหวา ราคาข้าวก็แบบเนี้ยเนาะ แล้วก็น้ำเนี่ยเดี๋ยวผมจะทิ้งให้ลุงเวียน เพราะว่า ผมทำนาหว่านมันก็ต้องปล่อยน้ำทิ้งอยู่ดีอะแล้วมันทิ้งไปก็คือนาเขาผมก็ปล่อยลงได้ไงแล้วเขาก็จะทำพอดีก็เหมือนก็ให้น้ำเขาไปเลย นาข้างเคียงกันพึ่งพาใส่กันนะ เพราะว่าทิ้งไปไร้ประโยชน์เราปล่อยให้เขายังมีประโยชน์สักกว่าอย่างเงี้ยก็ลงคลองน้ำเสียไปเปล่าๆวันนี้เราก็ ให้เขาไปอย่างน้อยดินหาเขาชุ่มเขาสูบเติมหน่อยก็ใช้ได้เลย ดังแน่นกว่าเก่า ชอบนะดังแน่นนุ่มดิ โอ้ยเสียงยังหล่อเลย โอ้เสียงหล่อเสียงหล่อ เละดีจังเลย ไอ้บาย่ำหมักไว้2 วัน แล้วไปย่ำใหม่อีกนี่เละตะเปะเลยเพื่อนนี่เหินปาดเรียบปิด โอ้เพื่อนๆรู้สึกว่าตอนเร่งรอบลอยๆรู้สึกว่าจะดังกว่าเก่านะ แสบเลยอ่ะ เนี่ย แม่ควันออกสูงดิ ก็ย่ำได้ครึ่งอันแล้วนะฮะ เหลือไอ้นี่ครึ่งหนึ่ง ก็อันบนก็จะเสร็จแล้วนะครับเพื่อนๆ เดี๋ยวพรุ่งนี้เราจะมาลูบกันนะฮะใช้ กระดานลูบเทือกลูบ เละดีจังเลยครับ ดูดิ นาอันยาวๆย่ำง่วงเลยเพื่อนๆจะหลับเพลิน พันลื่น พันหย่อนนะครับ เละหมดเลย <laughs> จบเลยครับถุงมือไม่ได้ใส่เลยวันนี้ ประมาณนี้เดี๋ยวเราจะลงไปย่ำมาล่างกันเพื่อนๆ นี่นะครับ ดินติด
ว่ามัน เป็น10 โลแล้วเนี่ย
นี่รุ่นใหญ่รุ่นใหญ่บอกเป็น10 โลนี่ฮะอันบนเสร็จแล้วนะครับ โอเคเดี๋ยวเราลุยล่างกันต่อ ครับเพื่อนผมว่าทิ้งน้ำลงไปให้ลุงเวียนละ เนี่ย อันนี้น้ำซึมไปนะครับไม่ได้ปล่อยน้ำผมจะสูงกว่าลุงเวียนนิดนึง แล้วก็ เปิดลงไปให้เขาก็สูบเติมหน่อยเดียวก็ปั่นย่ำได้เลยครับก็ไม่คิดอะไรมากนะ ถึงจะไม่พอแต่อย่างว่าน้ำต้องพอเนี่ยน้ำผมตั้ง24ไร่ของลุงเวียนแค่13ไร่ แล้วเนี่ยน้ำนักหนาหมดเนี่ยอย่างน้อยก็ให้เขาชุ่มๆสูบเติมหน่อยเดียวหลั่นย่ำได้เลย อย่างที่บอกนะครับเพื่อนทิ้งไปก็ไร้ประโยชน์นะฮะอย่างนี้เรามันยังเกิดประโยชน์กับ พวกของเราอะคนข้างนาอย่างเงี้ย ทำอะไรก็ ข้างนากัน คือเหมือนแบบยังไงอะพยายามอย่าไปเสียคอกัน เหมือนคนบ้านใกล้เรือนเคียงอะเปิดประตูบ้านมาให้ยิ้มทักทายกันได้ไม่ใช่โอ้โห หน้าบึ้งตึงใส่กัน มานาทักทายกันยิ้มแย้มกันไม่ใช่เอ้ย มึงอย่างงู้กูอย่างนี้ มันเป็น ความลำบากใจอะ อยู่ให้คนรักดีกว่านะ <laughs> นี่ปล่อยลงไป แหวก จะได้เป็นร่องน้ำออกไป น้ำได้ดึงเข้าไปดีๆ โทรบอกเขาก่อนนะ ไม่ได้นะครับอย่าถือวิสาสะทำอะไรเราต้องบอกเขาไม่ใช่นาเราถึงเราจะทิ้งน้ำให้เขาต้องถามเขาก่อนว่าเขาต้องการหรือเปล่า ไปตัดสินใจแทนเขาไม่ได้นะครับ ประมาณนี้แหละเดี๋ยวผมก็ย่ำก็เอาเสร็จ คือการเตรียมเทือกนะครับ โซนทางเอาส่วนตัวผมเลยดีกว่า คือเราถ้าไม่มาย่ำวันนี้ก็ ถ้าจะเอาพรุ่งนี้ทีเดียวเลยก็ได้ แต่ มันจะใช้เวลานาน ทั้งวันเลยอะไรอย่างเงี้ย หลายแรงแล้วแล้วก็ เราจะไม่ต้องรอน้ำด้วยเรามาวันนี้หรือถ้าเราไม่อยากรอน้ำก่อนย่ำวันพรุ่งนี้เราทิ้งน้ำให้หมดเลย มันจะพอดี มันไม่ถึงกับแห้งหรอกมันจะเฉาะแฉะเฉาะแฉะพอดีเลยแล้วเราก็ย่ำย่ำย่ำแล้วเราก็ ลูบได้เลย ถ้าเกิดน้ำเยอะลูบไม่ค่อยดีอะครับมันดูไม่ค่อยรู้อันไหนสูงไหนต่ำถ้าน้ำมิดหมดอะเนาะ อ่ะ ไปไหลแรงอยู่ไปขอตัวย่ำก่อนนะครับ อ่ะโอเคเพื่อนเสร็จเรียบร้อยครับ เราไปขึ้นเทรลเลอร์กัน ไปครับ โอเคครับเพื่อนๆประมาณนี้ ขึ้นง่ายครับเพราะเตี้ย ยันหลังไหมไม่ยัน โอเคครับพอดี เสร็จเรียบร้อยครับ ก็สำหรับคลิปนี้ก็ประมาณนี้นะครับก็เดี๋ยว EP ต่อไปเราจะมาทำการลูบแล้วก็ชักร่องนะฮะ ก็ขอบคุณเพื่อนๆทุกคนที่ติดตามรับชมเสมอมานะครับไปแล้วครับสวัสดีครับ